โอ้ยอร่อยจังเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีเมนูแซมไซครับเนี่ยค่ะ อยู่ด้วยกันกับจิรานะคะ วันนี้นะคะอยู่ที่คอกวัวค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนไปรีวิวคอกวัว เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ทิศเหนือเนาะเพื่อนๆนะคะ ก็คือจะเป็นคอกวัวค่ะ เสาทั้งหมด 12 ต้นนะคะ เป็นคอกวัวแบบเป็นเพิงแบบนี้นะคะ ความสูงก็อยู่ที่ประมาณตรงกลางค่ะ ก็จะประมาณ 3 เมตรนะคะ เพื่อนๆ ก็ถือว่าไม่สูงมากนะคะ เพราะว่า กลบนะคะ กลบที่โคนเสาลงไปด้วยนะคะ เป็นเสาทั้งหมด 12 ต้นนะคะ เสาที่ใช้เนี่ยจะเป็นเสาหน้า4นะคะ เป็นเสาหน้า4แบบนี้เลยนะคะ ตรงกลางเนี่ยจะเป็น 3 เมตรนะคะ ส่วนด้านข้างๆเนี่ยก็จะเป็น2เมตร50นะคะ มาดูโครงสร้างด้านบนนะคะ เป็น จันทันค่ะ จันทันและข้อ2นะคะ ก็จะใช้เป็นไม้จริงค่ะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นแบบนี้นะคะ จะใช้เป็นไม้จริงนะคะ ส่วน ตรงนี้นะคะ ตรงแปค่ะ เดี๋ยว แปนะคะ จะใช้เป็นซีไลน์ค่ะ เป็นซีไลน์แบบนี้นะคะ หลังคาเนี่ยจะเป็นสังกะสีนะคะ เราเนี่ยไม่ได้ทำสูงมากนะคะ ไม่ได้รับลมจนเกินไปเนาะ ก็ ไม่ต้องเสี่ยงกับพายุที่จะเปิดนะคะ เปิดหลังคานะคะ ไม่ต้องเสี่ยงกับลมนะคะ ที่จะเปิดหลังคานะคะ ส่วนฝั่งนี้ค่ะ ก็จะใช้เป็นสังกะสีเก่านะคะ สังกะสีเก่าที่ได้มานะคะ จากบ้านเก่านะคะ ก็จะมี รั่วบ้างนะคะ แต่ว่าเราจะเอาไว้ฝั่งนี้นะคะ โครงสร้างฝั่งด้านนี้ ฝั่งเป็นเพิงมาด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นไม้ยูคานะคะ ไม้ยูคา เมื่อกี้แวบไปรับเด็กๆมานะคะ ที่เขากินอยู่เนี่ยก็จะเป็นหญ้าแพงโกล่านะคะ ที่ตัดมาไว้นะคะ เมื่อเช้าเลยนะคะ มาดูที่รางอาหารนะคะ เพื่อนๆ ก็จะใช้เป็น ไม้นะคะ เศษไม้เก่าๆที่มีนะคะ มันก็เลยจะไม่ค่อยได้รูปทรงเนาะ มันก็จะบุดๆเบี้ยวๆหน่อยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เป็นรางอาหารแบบนี้เลยนะคะ คอกวัวของเราเนี่ยจะแบ่งเป็น3ล็อกด้วยกันค่ะ ก็คือเป็น ล็อกละ3คูณ3เนาะนะคะ ก็จะเป็น3ล็อกค่ะ แบบนี้นะคะ จะเอ นะคะอ่ะ เป็น3ล็อกแบบนี้นะคะ แบ่งแม่ลูกแม่ลูกไปค่ะ เป็นแม่ลูกแม่ลูกนะคะ ตัวเพิงนะคะที่ยื่นมาด้านหน้าค่ะ เพื่อนๆก็จะกว้างอยู่ที่ประมาณ4เมตรนะคะ พอที่จะ เราทำเพื่อที่จะให้รถเนี่ยเข้าถอยนะคะ ขนหญ้าเข้ามาจอดได้สบายๆเลยค่ะ ได้หลายคันด้วยนะคะ จะเข้าด้านข้างก็ได้นะคะ จะเข้าด้านหน้าก็ดีนะคะ ได้หมดเลยนะคะ ฝั่งนี้ คอกนะคะคอกของเราเนี่ยก็จะใช้เป็นไม้ยูคานะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ รวมๆเนี่ยก็คือจะเป็นงานไม้ยูคาทั้งหมดนะคะ เพราะว่าเราจะเน้นประหยัดเนาะใช้อันวัสดุนะคะที่หาได้นะคะ ตามหัวไร่ปลายนาของเรานะคะ มันจะได้ประหยัดงบนะคะ ในเรื่องของการที่จะซื้อไม้ซื้อเหล็กนะคะ เพราะว่าคอกของเราจะยังเป็นคอกบ้านๆธรรมดาอยู่ค่ะ ประตูนะคะ ก็จะเข้านะคะ ประตูของใครของมันนะคะ เพื่อนๆก็จะเป็น ใช้ นะคะ ไม้ไผ่ที่มีเนี่ยมาพาดแบบนี้ พาดแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้เหล็กนะคะ สอดลงไปแบบนี้นะคะไหนอะ นี่นะคะ ก็จะเป็น มิดชิดนิดนึงนะคะสำหรับประตูเพราะน้องเขาเนี่ยฉลาดนะคะ บางทีก็แอบออกนะ แต่ก่อนตอนที่ยังไม่ได้ล็อกแบบนี้นะคะเขาก็จะแบบ พยายามออกของเขาจนได้นะคะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบนี้ น้ำก็จะให้กินแบบบุฟเฟ่นะคะ ด้านนี้นะคะก็เหมือนกันค่ะเพื่อนๆนะคะ ประตูเนี่ยก็จะเป็น ใช้ไม้นะคะ เพื่อที่จะเปิดเข้าเปิดออกได้ทุกวันเนาะแล้วก็ล็อกนะคะ แล้วก็ล็อกอีกทีแบบนี้นะคะ การเด็กๆแบบ นี้ออกไปเดินเล่นนะคะ บางทีเราก็ทำงานอยู่ที่อื่นนะคะ ง่ายๆแบบนี้ค่ะเพื่อนๆนะก็ไม่ได้สูงมากนะคะ เน้นให้โล่งๆนะคะ โปร่งสบายนะคะ ไม่ได้เบียดเสียดแออัดหรือคับแคบจนเกินไปนะคะ เพราะว่า อยากจะให้น้องเขาอยู่แบบ ไม่เครียดด้วยนะคะ เป็นคอกวัวบ้านๆแบบนี้เลยนะคะ การป้องกันยุงนะคะ ตอนกลางคืนเนาะก็จะใช้เป็นผ้าสีฟ้าแบบนี้นะคะ ที่บ้านเขาเรียกว่าผ้าแยงนะคะ <laughs> ที่ใช้ตากข้าวนะคะเพื่อนๆแล้วก็มาวัดระดับเอาเนาะก็ม้วนม้วนม้วนขึ้นเก็บนะคะ ตอนกลางวันแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ลมเนี่ยได้โกรกพัดผ่านนะคะ เย็นสบายค่ะ ตอนเย็นนะคะเราก็ดึงนะคะ เชือกนะคะลงค่ะเพื่อนๆ จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูด้านหน้านะคะ นี่ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ เราแบ่งเป็นล็อกนะคะ เป็นช่องเป็นช่องที่ชัดเจนค่ะ สามารถขยับนะคะ ขยับรถนะคะ ขับรถเข้าไปได้นะคะ จอดได้เนาะ เวลาที่เราตัดหญ้าขนหญ้ามานะคะ เพื่อนๆนะ ก็จะเป็นธรรมดาธรรมดาแบบนี้ค่ะเพื่อนๆไม่มีรายละเอียดอะไรมากมายนะคะ คอกวัวนะคะ ก็ ปรับค่ะ ปรับขยับนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ จนมันลงตัวนะคะ ในแบบที่เราต้องการนะคะ ตอนนี้ก็ลงตัวแล้วนะคะสำหรับปีนี้นะคะ มาตรฐานงานยูคาของเรานะคะ นี่คือเด็กๆของเราทั้งหมด 8 ตัว จ๊ะเอ๋ นี่นะคะเพื่อนๆที่ต้องตอกไม้ซ้อนกันแบบนี้นะคะ ที่มาตอกเพิ่มเพราะว่าเขาเนี่ย ชอบแอบออกมาค่ะ ออกมาแล้วก็เดินนะคะ เดินบนรางอาหารซึ่งไม่ค่อยดีนะคะ เป็น ไม่อยากให้เขาเป็นแบบนั้นนะคะนิสัยไม่ดีนะคะ ก็เลยต้อง เป็นแบบนี้นะคะ ฝึกเขาใหม่นะคะ ค่อยๆปรับไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะทำเป็นเพิงกว้างๆแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้ลมนะคะ โกรกนะคะ พัดผ่านเย็นสบายค่ะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ไม่ได้สูงมากนะคะ มันทำให้เราไม่ต้องกังวลเรื่องลมนะคะ ถ้าทำแบบประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะห้อยเป็น ก้อนเกลือนะคะ ก็จะห้อยไว้นะคะ ตามจุดต่างๆค่ะ แขวนไว้ตามจุดต่างๆ ให้เขาได้เดินนะคะ ไปกินได้ตามอัธยาศัยเลยค่ะ สรุปค่าใช้จ่ายนะคะเพื่อนๆ ค่าใช้จ่ายสำหรับคอกวัวคอกนี้นะคะณตอนช่วงเดือนสิงหาปี 2562 นะคะเพื่อนๆ ตอนนั้นนะคะ ค่าใช้จ่ายก็หมด รวมๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะรวมให้ฟังก็คือหมดอยู่ที่ประมาณ 28,000 บาทค่ะ มีค่าช่างนะคะค่าช่าง 2 คนค่ะ นอกนั้นก็จะเป็นค่าวัสดุอุปกรณ์นะคะน็อตตะปูนะคะ หลังคาค่ะ แล้วก็ค่าเสาค่าไม้นะคะ นิดหน่อยเนาะ รวมทั้งหมดเลยค่ะ ก็ 28,000 บาทค่ะเพื่อนๆสำหรับคอกวัวคอกนี้นะคะ นี่นะคะ แต่ละช่องเราก็จะทำกว้างๆแบบนี้ค่ะ ให้เขาได้ เดินนะคะ เดินแล้วก็นอนได้อย่างสบายๆค่ะ ไม่เบียดกันเกินไปนะคะ แบ่งเป็นแม่ลูกแม่ลูกแบบนี้นะคะ เผื่อท่านใดที่กำลังมองหาไอเดียการทำคอกวัวแบบบ้านๆไปก่อนนะคะ ก็ลองเอาคอกวัวทรงนี้นะคะ ไปทำตามได้นะคะเพื่อนๆ แต่ละพื้นที่เนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันเนาะเราก็อาจจะไม่สามารถเนี่ยเอาแบบของที่เราชอบเนี่ยไปทำตามเป๊ะๆได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆต้องดูนะคะ บริบทพื้นที่ของตัวเองด้วยว่ามันทำแนวนี้ดีไหมนะคะ ขยับปรับไปประมาณไหน เพราะว่าเราต้องดูเรื่องของ ระบบน้ำด้วยค่ะเพื่อนๆบางทีน้ำอาจจะไหลมานะคะ เป็นทางน้ำผ่านแบบนี้ก็ไม่ดีนะคะ เราก็ต้องขยับปรับให้มันพอดีนะคะ เพื่อที่จะคอกวัวของเราเนี่ยหน้าฝนเนาะมันจะได้ไม่แฉะนะคะเพื่อนๆเราก็ต้อง ดูตรงนั้นด้วยนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับท่านที่กำลังมองหานะคะ การทำคอกวัวแบบบ้านๆในงบประหยัดนะคะ ลองเอาแบบของที่นี่นะคะ ไปใช้ดูได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะทุกการติดตามรับชม ขอบคุณกำลังใจที่มีให้นะคะ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ